รถลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเจอปัญหาเรื่องการถอยจอด ตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องการมองในมุมอับนะครับ เวลาถอยจอดอ่าลูกค้ายังบอกอยู่เลยว่าไปตัดรถเขาหรือเปล่า ไปจอดรถเขาหรือเปล่านะ
อ่าโอ้
ในมุม สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
นะครับ
ถึงปัญหาที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นละถึงเรื่องการขับขี่ว่าสุภาพสตรีก็ดี
อ่าฮะ ครับ
นะหรือสุภาพบุรุษก็ดีที่ใช้รถขนาดใหญ่ๆเนี่ย
อืม
การถอยจอดเข้าจอดเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก
ใช่
นะฮะ ไม่ไม่ทราบว่าทางเนี้ยที่เนี่ยของคุณจูนเนี่ยแก้ปัญหาวิธีการเนี่ยอย่างไรครับ
ก็ รถลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเจอปัญหาเรื่อง การถอยจอดอย่างอย่างเช่นรถพวก SUV ทั้งหลายนะครับ หรือว่ารถตู้รถ Alphard อะไรพวกนี้นะครับทั้งหลายเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องการจอดไม่ว่าจะเป็นถอยหลังหรือว่ามุมอับทางด้านซ้ายที่เรามองไม่เห็นนะครับ
ครับผม อ่า
ทีนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเป็น กล้องรอบคัน Data System นะครับ
อืม ครับผม
ตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องการมองในมุมอับนะครับ เวลาถอยจอดอ่า จะทำให้คนขับเนี่ยมองเห็นค่อนข้างชัด แล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์ที่เราเข้ามาแนะนำตัวใหม่ตอนนี้ที่วันนี้เรามีการติดตั้งนะครับเรื่อง
โอ้วันนี้ติดตั้งเลยฮะ
รถมิว เอ็กซ์ Isuzu มิว
ครับผม
เอ็กซ์ นะครับ
อ๋อเป็น SUV ค่อนข้างจะขนาดใหญ่ๆอยู่แล้ว
อ่า ใช่รถ มิว เอ็กซ์ เนี่ยตัวนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเนี่ย ได้มีการทำเส้นเลี้ยวตามด้วย
โอ้โห
นะครับ เวลาหมุนพวงมาลัยถอยจอดเนี่ย
อืม
เราสะดวกยิ่งขึ้นนะครับก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปชมกันได้นะครับที่ที่ตัวรถนะครับ
อืม อืมครับผมแล้วมันมีอะไรพิเศษอยู่ในตัวรถอีกครับผม
ในตัวรถอะครับในตัวรถก็คันนี้มีการติดตั้งจอ Android ของ Data System เลยนะครับเป็นตัว
อืมฮึ มาพร้อมกับกล้องเลย
มาพร้อมกับกล้องเลย
โอ
เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเอ่อเป็น
้ โอ้ครับ
แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ
อืมฮึอืมฮึ
มี เอช ดี เอ็ม ไอ out มีฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างที่เสริมขึ้นมาใหม่นะครับ ในมุม สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
นะครับ มองได้ชัดเจนมาก แล้วก็ยังมีระบบบันทึกรอบคันด้วย
โอ้ครับครับเป็นเพื่อนคู่ใจ
อ่า ใช
นะใน่ยามขับขี่
ไม่ว่าจะมามุมไหนเนี่ยเราสามารถมองได้หมดเลย
โอ้
มองย้อนหลังได้หมดเลยว่าอ่ารถอยู่ส่วนไหนของรถล่ะครับ ทีนี้ตัวเนี้ยมันดียังไงอย่างอย่างอย่างกล้องทั่วไปนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ตัว Data System ตัวนี้ตัวใหม่เนี่ยเราพัฒนามาถึง
เอ เอช ดี แล้วนะ
เอ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ
ครับผม มา แปดสิบ พี แท้ๆครับไม่มี
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องภาพไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเนี่ย ชัดมากนะครับอันนี้บอกเลยว่าชัดมาก
อืม ครับ
แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาที่อยู่ใต้กระจกมุมรถเนี่ยมีปรับรูปแบบของกล้องให้สลิม
อืม ให้สลิมให้บางลง
ให้สลิมให้บางลง
เพื่อให้ ให้รูปแบบน่ะมันสลิมและเข้ากับตัวรถได้อ่า
ใช่ใช่แล้วก็จุดติดตั้งกล้องหน้าเนี่ยเราออกแบบมา
โอ้โห ผมไปดูแล้วครบประทับใจมากฮะประทับใจมาก
อ่าฮะ เป๊ะเลยเหมือนเหมือนโรงงานเลย
ครับผม เหมือนมาอา
ลูกค้ายังบอกอยู่เลยว่าไปตัดรถเขาหรือเปล่าไปเจาะรถเขาหรือเปล่านะ
อ่าโอ้ใช่ใช่ใช่
เหมือนเป๊ะ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ส่วนกล้องด้านหลังก็เข้ารูป
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะอืมแล้วจะติดตามผลงานของคุณจูนน่ะได้ที่ไหนบ้างฮะ
ก็อย่างแรกเลยนะครับทางเพจ Facebook นะครับ
เนี่ยอ๋อเพจ Facebook เนี่ยฮะโอ้ครับผม
ใช่ครับ CK Caraudio นะครับ Destination นะครับ
อืม
เอ่อหรือว่าจะโทร สายตรงหาผมเลยก็ได้นะครับที่เบอร์
อ่าสายตรงเบอร์ตรงเลย
ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หก หก นะครับ เจ็ดแล้วก็หก สามตัวนะครับ
ครับ
อ่าติดต่อจูนได้เลยครับ
ครับผม
อ่าอันนี้ยินดีให้คำปรึกษาตลอด นะครับ
คือปรึกษาก่อนจะติดตั้ง
แล้วก็ยังมี ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอด CK Caraudio นะครับอันนี้ฝากด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ติดต่อเราได้นะครับ
ครับผม ถ้าใครอยู่ย่านนี้นะครับผม
จะเป็นพระประแดงราชบูรณะสุขสวัสดิ์เนี่ยครับ
ก็ อ่า
โซนนี้ได้หมดเลยครับ
โอ้ครับผมเปิดทำการยังไงบ้างครับเนี่ยฮะ
ก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงเสาร์นะครับเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ
อ่าครับผม
อ่า